เมืองสตูลทุกท่านครับ กับผม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด อบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช 2568 ของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองสตูลในวันนี้ สังคม สติปัญญา ให้มีการพัฒนาเหมาะสมตามวัย ดังนั้น สถานศึกษาจึงถือเป็นแหล่งทุกฝ่าย สร้างความรัก ความสามัคคี และการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียน บ้าน และชุมชน เกิดสัมพันธภาพอันดีระหว่างผู้ปกครอง ครูและปัญหาต่างๆ ครับผมและคณะบริหารอยากจะแจ้งข่าวนิดนึงครับ ตอนนี้สพดนะครับอยู่ในขั้นตอนการเจรจาต่อรองเพื่อจะซื้อที่ดินนะครับ ถ้าราคาที่ดินไม่สูงเกินไป อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล บรรลุตามจุดมุ่งหมาย และวัตถุประสงค์ของหลักสูตร ครับผม ขอขอบคุณท่าน
เชิญถ่ายรูปข้างนอก
ไม่ทราบว่าขออนุญาตน้องก๊อฟ น้องก๊อฟถ่ายในนี้ได้ไหมลูก
เดี๋ยวนะขอปรับสถานที่สถานที่นะคะ จากที่ ลงใน ใช่ไหมคะใน TikTok บ้างในอะไรนู่นนี่นั่นมันก็จะมีให้นะหลายอย่างเลยนะ มันจะมีอ๋อวันก่อนที่เขาให้ดูใน ซูมไหมที่เขาออนไลน์ได้ดูไหมได้เปิดไหมวันนั้นนะ
ดูไม่หมดอาจารย์วันนั้น
เออที่จริงอ่ะต้องดูถ้าเราติดตามดูจะให้คุณครูปิด ก่อนที่จะสงกรานต์แล้วก็ขอ1 อาทิตย์ตอนแรกตั้งไว้2 วันนะแต่แบบคิดว่าโอ้2 วันก็น่าจะเสร็จอะเนาะ แบบนี้นะคะที่เราใช้เนี่ย ไม่ได้กดอะไรเลยมันกระพริบเอง
จัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการผ่านการเล่นประสบการณ์ตรงสอดคล้องกับการจัดเรียนรู้ใน ษารักษาชีวิตปลูกฝังความมีวินัยคุณธรรมจริยธรรมพหุวัฒนธรรมความเป็นไทย